โอเค เสียงไมค์มาแล้ว ทีนี้9 โมงแล้วครับเช้าวันจันทร์ นะ เช้าวันจันทร์ที่19 กุมภาพันธ์ 2567นะ เช้าวันจันทร์ที่19 กุมภาพันธ์ 2567 9 โมง 9 นาทีตอนเช้าพอดีเลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ นั่งทำเว็บไซต์ อัปเดตข้อมูลโน่นนี่นั่นเกี่ยวกับ พวกร้านอาหารต่างๆทั่วประเทศไทยก็เพิ่มเข้าไป ตอนนี้ผมไล่มาถึงจังหวัดที่ ผมไล่มาได้35จังหวัด35 36จังหวัดละ ไล่มาตั้งแต่กรุงเทพกระบี่ <laughs> นู่นนะกรุงเทพกระบี่กาฬสินธุ์ไล่มาเรื่อยๆนะ ขอนแก่นชุมพรเชียงรายเชียงใหม่ จนถึงอักษรตัวพอพานและพระนครศรีอยุธยาพัทลุงแล้วตอนนี้ พระนครศรีอยุธยาพังงาพัทลุงแล้วจะไล่ไปให้ครบ77จังหวัดให้ตั้งหัวข้อไว้ก่อนนะ ตั้งหัวข้อไว้ก่อนแล้วก็เพิ่มร้านเข้าไปสัก1ร้าน2ร้านก่อน แล้วต่อไปก็ พอครบ77จังหวัดแล้วก็จะทำ พวก ร้าน ของกินของฝากของเที่ยวอะไรพวกนี้ตามแนวรถไฟฟ้านะ เช่นรถไฟฟ้า สายสีเขียวรถไฟฟ้าใต้ดิน สายสีน้ำเงินรถไฟฟ้า อะไรนะรถไฟฟ้าแอร์พอร์ตลิงก์รถไฟฟ้าสายสีแดงอะไรต่างๆนะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแนะนำพวกตลาดนัด ต่างๆใส่พิกัด แล้วก็อุทยานแห่งชาติลานกางเต็นท์โหยังมีอะไรต้องทำอีกเยอะแยะมากมายเลย แล้วตอนนี้เอาร้านอาหารก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีพวกที่พักด้วยที่พักพวกโรงแรมรีสอร์ทอะไรต่างๆนะ ตอนนี้ร้านอาหารก็ตามที่บอกบางจังหวัดก็ใส่ ปักหมุดไว้ก่อนสัก1ร้าน2ร้านของจังหวัดนั้นๆบางจังหวัดก็ใส่เข้าไป 4-5 ร้านบางจังหวัดก็มี ประมาณ 7-8 ที่ละ แต่ตอนนี้ในเบื้องต้นก็จะให้มีครบ77จังหวัดก่อนนะอย่างน้อยก็จังหวัดละ1ร้านไปก่อนนะ ไม่ได้เรียงร้าน ไม่ได้เรียงร้านตาม ความเก่าความแก่หรือไม่ได้เรียงตามราคาหรือไม่ได้เรียงตาม ความอร่อยนะความอร่อยหรือราคาความเหมาะสมเนี่ยมันอยู่ที่ลิ้นของท่านนะดังนั้นถ้าผมเจอร้านไหน ถ้ามันน่าสนใจผมก็ใส่ลงไปนะดังนั้น ท่านที่เข้ามาดูอาจจะคิดว่าเรียงตาม ร้าน ลักษณะแบบอย่างนี้โน้นนี่นั่นหรือเปล่าในจังหวัดเดียวกันไม่ใช่นะครับก็คือมันก็เหมือนกับเวลาเราขับรถผ่านนั่นแหละเราเจอร้านไหน เราอยากกินร้านนี้น่าจะน่ากินร้านนี้น่าอร่อยเราก็แวะนะ ใช่ไหมมันก็เอาตามความสะดวกไปก่อนตอนแรก นะก็ ตอนนี้ก็ ใส่ ไล่เข้าไปแล้วเดี๋ยวพอได้ครบ77จังหวัดแล้วก็จัดทยอยจังหวัดหนึ่งก็จัดทยอย ร้านที่2ที่3 4 5 6 7 8 9 10เข้าไป เรื่อยๆตอนนี้ที่เยอะที่สุดก็น่าจะเป็นขอนแก่นแหละเพราะว่า <laughs> อยู่ที่ขอนแก่น ก็จะมี คน ทั้งที่เราไปทานเองแล้วก็มีคนส่งพิกัดมาให้คนส่งชื่อร้านมาให้ หรือว่าหลานแนะนำนะหลานก็อยู่ขอนแก่นแนะนำ เจมินครับ มินครับ หลาน มาเล่นนะ เอ้ย หลานเล่นด้วยเล่นด้วยครับเล่นด้วยครับเล่นด้วยครับเล่นด้วยหน่อยครับโอ้ยหลานเจมินก็ เดี๋ยวนะ1 ขวบกับอีก พฤศจิกาธันวามกรากุมภา1 ขวบ 4 เดือนเศษๆแล้วนะ จะเข้า1 ขวบ 5 เดือนแล้ว เกิด ต้นเดือนตุลาคมพ.ศ. 2565ดังนั้น ต้นเดือนตุลาคม 2566 ก็1 ขวบ ตุลาก็1 ขวบนะ ตุลา66 1 ขวบพฤศจิกา66 1 ขวบ 1 เดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภาตามที่บอกกันนะ นี่จะขวบครึ่งแล้วตอนนี้กำลังดื้อกำลังซนมีแผลเต็มไปหมดเลยบางทีก็ตรงหน้าผากบ้างบางทีก็แก้มซ้ายบ้างบางทีก็ขาบ้าง เมื่อเช้านี้มาเล่นกับผมอยู่ตรงนี้ ชอบเล่นบอลมาเล่นกับผมว่าเป็นอะไรมากไม่รู้ก็โอ้โหดูแก้มซีมาโอ้โหเอามือไปคำแก้มตัวเองเสร็จแล้วก็ไปชี้ไปตรงรอยบาดแผลตรง ต้นขาต้นเข่าอะไรประมาณนี้ หัวเข่า เริ่มพูดรู้เรื่องแล้วเริ่มพูดเข้าใจแล้ว แต่อาจจะยังพูดเป็นคำๆยาวๆไม่ได้ แต่ถามอะไรก็ตอบได้ บอกให้ เดินมาหาหรือว่าบอกเดินไปทางโน้นไปเอาของมาให้หน่อยก็ได้ละ นะเช้าเช้าอย่างนี้ก็ โอเคบรรยากาศ นี่นะฮะ มีหมา2 ตัวมาเดินชิวๆอยู่ หมาที่บ้านนี่แหละ เจ้าเป็ดกับเจ้าโปเต้ เมื่อก่อนมีอยู่4ตัวเสียไป2ตัวแล้ว ก็นี่ผมจะให้ดู ที่ผมไปนั่งอาจจะวนๆอยู่แถวๆนี้จะเป็นการพูดคุยกันซะมากกว่า นี่ผมจะให้ดูตรงนี้ น้องก็ทำเสร็จใหม่ผมก็ยังทำ เมื่อเช้านี้ตื่นมาแต่เช้านี่ก็ นั่งนี่แหละโน้ตบุ๊กตัวเดียว สบายๆนะ โน้ตบุ๊กก็ทำงานได้ละ ชิวๆไป อันนี้ มีน้ำตกด้วยเมื่อวานก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่ตรงนี้แหละ นั่ง ไม่ใช่นั่งอยู่กลางสระนะนั่งอยู่ริมตรงนี้ นั่งอยู่บนโต๊ะนี่ ริมตรงนี้ เสร็จแล้วก็ฟังเสียงน้ำตกไปอย่างนี้นะ แต่วันนี้ติดไม้ลอยนะตอนนี้ติดไม้ลอยอยู่เสียงน้ำตก เดี๋ยวผมจะเอาไม้ลอยไปผมจะไปตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวจะถอดไม้ลอยออกจากปกเสื้อ ได้ยินไหมฮะเนี่ยไม้ลอยอย่างนี้ เดี๋ยวจะเผยทำไม้ลอยหล่นลงน้ำถ้าไม้ลอยหล่นลงน้ำนี่ ก็เรียกว่า เรียบร้อย <laughs> พัง ไม้ลอยไม่ได้กันน้ำมันนะ เอาละฮะ นี่ หลานไปไหนละเล่นกับหลานก่อน เมื่อกี้ยังเล่นบอลกับผมด้วย เดมินนำโชค โอ้ เสียมินเลย มินไปอาบน้ำ
ขึ้นบ้านแล้ว
มิน
บ่เมื่อบ่แม่ขึ้นเมื่อดิ
เมื่อนั่นนี่แหละไป โอเคเดี๋ยวจะกลับ ที่บ้านกินข้าวก่อนครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ